สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาครับ หรือทางด้านสมอง วันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำผู้ป่วยตนเองใน การที่จะต้องฉีด Botox นะครับ เน้นว่าเพื่อรักษาโรคนะครับอาจจะไม่ได้ พูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการเสริมความงาม เพราะว่าไม่ใช่สาขาที่ตนเองเชี่ยวชาญนะครับ ก็ ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ Botox ก่อน แล้วก็อาจจะมีคลิปตามมาอีกหลายคลิปเกี่ยวกับการนำ Botox มาใช้ในการรักษาโรคทางด้าน ระบบประสาท และกล้ามเนื้อครับ แล้วก็ ข้อปฏิบัติข้อในการเตรียมตัว ก่อนและหลังฉีด Botox นะครับ แล้วก็ อาจจะมีหลายๆตอนต่อมาเกี่ยวกับเรื่อง Botox อธิบายก่อนว่า Botox คืออะไรครับ Botox เนี่ยก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่า เป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่ยับยั้งการทำงาน สารสื่อประสาทนะครับที่ ออกมาจากปลายเส้นประสาทแล้วไปบังคับกล้ามเนื้อ การที่มันยับยั้งการทำงานสารสื่อประสาท ที่ออกมาจากเส้นประสาทไปถึงกล้ามเนื้อเนี่ย ทำให้เกิดกล้ามเนื้อไม่ทำงานในจุดๆนั้นที่ยาออกฤทธิ์ครับ โดยจริงๆเนี่ยตัว Botox เนี่ยชื่อจริงๆมันก็คือ botulinum toxin นะครับ ซึ่ง <coughs> คิดว่าจริงๆเนี่ยเราคง มนุษย์เราคงศึกษาจากการที่มันเคยเป็น สารพิษนะครับที่เจอในพวก อาหารกระป๋องที่มันบูดเน่าแล้วเวลามีคนรับประทานอาหารเข้าไปอย่างที่เราเคยได้ยินในเมืองไทยที่เจอบ่อยก็คือ กินหน่อไม้กระป๋องแล้ว ที่มันกล่องมันบุบบิบบูบี้ มันเกิดการปะปนกับเชื้อโรคแล้วเกิดฟองขึ้นมาเกิดการเสียแล้วเราไปทานอาหารหน่อไม้กระป๋องที่เสียเนี่ย มักจะมี แบคทีเรียตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Clostridium นะครับ Clostridium ตัวเนี้ยชนิดเนี้ยมันผลิตสารพิษเนี้ยออกมาอยู่ในหน่อไม้กระป๋องอาหารกระป๋องที่มันบูดเสียคราวนี้พอคนรับประทานเข้าไปเนี่ย ก็จะเกิด นำสารพิษเนี้ยเข้าไปทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งตัวเลยครับพอมนุษย์เรียนรู้จากการที่มันเคยเป็นสารพิษเนี่ยเรามาสกัดทำให้มันเกิดการบริสุทธิ์สะอาดขึ้นเนี่ย ก็พบว่ามันสามารถเอามาใช้รักษาโรคที่เกี่ยวกับเส้นประสาทและกล้ามเนื้อได้หลายโรคเพราะว่ากลไกหลักของมันก็คือ ถ้าพูดก็คือทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นนะหยุดทำงานชั่วคราวครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราฉีด Botox เนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนั้นน่ะก็หยุดชั่วคราวอาจจะหยุดประมาณสัก3เดือนแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ ทำให้เราสามารถ นำ สารเคมีตัวนี้มาใช้ในการหยุด การกระตุกการสั่นการเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณนั้นๆเนี่ย ได้ในระยะเวลาตั้ง3เดือนนะครับ 3-4 เดือนเลย ซึ่งไออาการสั่นกระตุกเกร็งเนี่ยมันมีในหลายโรคของระบบเส้นประสาทมาก ก็สามารถนำไปใช้ได้เบื้องต้นเนี่ยที่มีงานศึกษาและนำมาใช้ในปัจจุบันมากเนี่ยก็คือโรค ใบหน้ากระตุกครึ่งซีกที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่า Botox เนี่ยเป็นหนึ่งในการรักษาที่ได้ผลลำดับต้นๆ ก็โรคที่มีใบหน้ากระตุกครึ่งหนึ่งครับ อันที่2คือโรคกล้ามเนื้อคอบิดเกร็ง ก็เป็นอาการกล้ามเนื้อเกร็งเหมือนกันแต่ว่าเป็นโรคไม่ใช่แค่ปวดคอปวดกล้ามเนื้อเฉยๆครับ มันมีการบิดเกร็งของกล้ามเนื้อคอเกิดขึ้นแบบค้างตัวนานแล้วก็มักจะเกิดอาการสั่นที่หน้าร่วมด้วยครับ สั่นที่หน้าครับ ทำให้ โรคนี้ทำให้ต้องฉีดที่กล้ามเนื้อ บริเวณต้นคอครับ มันไม่ใช่โรคปวดคอธรรมดามันเป็นโรคกล้ามเนื้อเกร็ง ของบริเวณลำคอเนี่ยแบบค้างในระยะเวลานานอันนี้ก็เป็น2โรคที่มีงานศึกษาวิจัยว่าฉีด Botox แล้วได้ผลค่อนข้างดีมากนะครับก็คือ โรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีกแล้วก็โรคกล้ามเนื้อคอบิดเกร็งหรือว่า cervical dystonia ครับ และที่เหลือเนี่ยก็รองานศึกษาวิจัยตามมาเรื่อยๆซึ่งก็คงจะมีหลายๆโรคที่ตามมาเพราะว่ามันใช้รักษาได้ทั้งอาการ บิดเกร็งอาการ สั่นแล้วก็อาการที่ แข็งเกร็งของกล้ามเนื้อหลายอวัยวะ หลายๆตำแหน่งได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เริ่มมีงานศึกษามากขึ้นก็คือพวก กล้ามเนื้อเกร็งในโรคพาร์กินสันหรือว่าในโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ โรคไมเกรนก็ค่อยๆมีงานศึกษาว่าการที่เราฉีด แก้ปวดหัวเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบศีรษะเนี่ยคลายตัวลงก็จะทำให้อาการของโรคไมเกรนเนี่ยบรรเทาอาการได้ด้วยครับงั้นก็อาจจะขอแนะนำ ตัวยา Botox ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ สารพิษของแบคทีเรีย ตัวหนึ่งเนี่ยแหละนะครับที่เกิดจากอาหารบูดเสียแล้วมนุษย์ก็นำมาศึกษาวิจัยเนี่ยทำมาสกัดนะครับให้มันกลายเป็นยาครับซึ่งเราก็รู้ว่าบางทีเนี่ย พิษกับยาเนี่ยมันบางอันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับคราวนี้พอทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นเนี่ยเรามาใช้งานได้เราสามารถควบคุมมันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ฤทธิ์เนี่ยมีสามารถที่จะ หาย ฤทธิ์มันกลับคืนมาภายใน3เดือนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิดฉีดแล้วฉีดเยอะฉีดน้อยไปนิดหน่อยเนี่ย ก็ ภายใน3เดือนเนี่ยยาก็จะเหมือนหมดฤทธิ์ไปก็เริ่มต้นใหม่อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าสมมติฉีดรักษาอาการหน้ากระตุกครึ่งซีกเนี่ยแล้ว ฉีดเยอะไปหน่อยอาจจะมีหนังตาตกนิดหน่อยได้ครับหรือยิ้มแล้วมันไม่เท่ากันนิดหน่อยครับ3เดือนเนี่ย อาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับหรือฉีดน้อยไปมันยังไม่หายกระตุกนะครับ ภายในหลังจาก3เดือนแล้วก็สามารถฉีดปริมาณเพิ่มขึ้นได้เพราะว่า3เดือนแรกเราฉีดแล้วอาจจะยังไม่หายใช่ไหมครับก็สามารถฉีดปริมาณเพิ่มขึ้นได้ในคราวต่อไป แล้วก็ตัว Botox เนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยการฉีดกล้ามเนื้อเฉพาะที่นะครับเราฉีดในปริมาณที่น้อยมากนะครับไม่ได้ทำให้เกิดอาการ เป็นพิษต่อร่างกายจนเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับเพราะว่าจริงๆเวลาเราฉีดที่ใบหน้าเนี่ยเราฉีดแค่ สัก จริงๆก็คือ 4-5 จุดนะครับแต่ว่าฉีดจุดนึงเนี่ยนิดเดียวนะครับเข็มนี่แบบเล็กมากครับเดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไป ว่ามันการฉีดมันเป็นยังไงนะครับ ทำการฉีดน้อยๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ไป ฉีด เติมในบริเวณอื่นบวกเพิ่มไปอีกเนี่ยไม่มีผลต่อร่างกายนะครับในแง่ว่าไม่ทำให้เกิดโอ้โหเดี๋ยวเราฉีดแล้วเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนมันเป็นพิษหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในการกำกับดูแลของแพทย์ที่ มีประสบการณ์อยู่แล้วในการฉีดเนี่ยก็ ไม่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพราะฉีดปริมาณน้อยมากครับก็ขอบคุณครับเดี๋ยวรับฟังคลิปต่อไปเกี่ยวกับการเตรียมตัวในการฉีด Botox สวัสดีครับ